สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ วันที่ 7 เดือนกรกฎาคมนะคะ จะพาเพื่อนๆมาเก็บ เรดเบอร์รี่ค่ะ นี่ ลูกเบอร์รี่ นี่ค่ะ เรดเบอร์รี่ เรามาเก็บกันเลยนะคะ สีแดงๆ สีแดงแดงเนี่ย เก็บไปด้วยกันเลยค่ะทุกคน เก็บไปทำน้ำผลไม้ นี่ค่ะ ได้ยินเสียงคุณนกไหมคะ คุณนกต่อว่าคุณแม่น้องข้าว <laughs> เพราะนี่คือของโปรดของคุณนกเขา คือเราจะเก็บไม่ค่อยทันแล้วค่ะ คุณนกก็จะขอชิมไปก่อน <laughs> นี่ค่ะ ขอชิมไปก่อน นี่ที่เก็บมาบ้างแล้วก็เป็นตะกร้าแบบนี้เลยค่ะนี่ เยอะไหมคะ สีแดงแดง บางลูกก็ไม่แดงหรอกค่ะ เพราะว่าเราต้องรีบเก็บ <laughs> รีบเก็บ เราเก็บไม่ทันคุณนกอะค่ะ แถวนี้นกเยอะมาก นกเยอะสุดๆ นี่นะคะ เขาก็จะอยู่เนี่ยกิ่งอยู่ข้างล่างนี่ นี่เลยค่ะ กิ่งใหม่นี่ก็จะให้ลูกใหญ่นะคะ ให้ผลใหญ่มาก เราก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่อะไรค่ะ ก็ปล่อยตามธรรมชาติ มันก็มีทั้งลูกเล็กลูกใหญ่ ปนกันไปนะคะ เพราะว่าเขาเติบโตแบบธรรมชาติ ไม่ได้ใส่ปุ๋ย นอกจากว่ากิ่งใหม่เนาะ เขาก็จะแบบลูกใหญ่ๆ คือใหญ่ตามขนาดของเรดเบอร์รี่นะคะ เรดเบอร์รี่ที่นี่ภาษาเดนมาร์กเรียกว่า Rips นะคะ RIPS ค่ะ Rips เขาจะมีรสเปรี้ยว สายพันธุ์ใหม่ก็จะไม่เปรี้ยวค่ะ แต่อันนี้เป็นสายพันธุ์เก่า ค่ะ ดูค่ะ เขาก็จะเป็นพวง ย้อยลงไปต่ำ หนัก นี่ค่ะเพื่อนๆ ดูสิคะทุกคน สีแดงแดงเนาะ วิตามินซีสูงค่ะ แอนตี้ออกซิเดชันก็เยี่ยมมาก คุณแม่น้องข้าวจะพูดเรื่อง anti oxidation บ่อยมากนะคะ <laughs> anti oxidation นี่ใครๆก็รู้จักเนาะ เนี่ยค่ะ <laughs> ชะลอความ แก่ชรา <laughs> นี่ค่ะ เขาก็จะอยู่ใต้เนี่ย ผักชีล้อมนี่ก็งามงามอยู่ตรงนี้แหละค่ะ ผักชีล้อมอ่ะ นี่คือเขาอยู่ใต้ต้นผักชีล้อมนะคะ นกไม่เห็นค่ะ นกไม่เห็น ก็เลยรอด ผลแดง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  ผลแดงแดง อันนี้ที่สวนเราก็มีพอให้เก็บนะคะทุกคน เราไม่ได้ไปเก็บตาม ฟาร์ม ที่อื่น แล้วก็มีปลูก เพิ่ม นี่ค่ะ นี่ เขาก็อยู่ใต้นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวคุณแม่ต้องเข้าเก็บไปเรื่อยๆค่ะ พาทุกคนเก็บไปเรื่อยๆ เก็บกันไปเรื่อยๆ นี่ค่ะ ริบของที่สวนนี้จะมีสองสีนะคะ มีแบบสีแดง กับสี เหลือง สีเหลืองเขาก็จะเหมือนสีเนี่ยค่ะ แต่สุกเหมือนสีขาวๆเหลืองๆนะคะ แต่เขาสุกเป็นผลสุก ถ้าแดดออกนะคะ ช่วงนี้ฝนตก ถ้าแดดออกนี่เขาจะสุกเร็วมาก กวางไม่กินนะคะ เพราะเปรี้ยว นี่ กวางก็มาเดินหายอดถั่วลันเตานะคะ <laughs> ตามข้างบ้านนี่กวางแทะยอดถั่วลันเตาหมด อยู่ใต้ๆเนี่ยค่ะ ใต้กิ่ง เราก็ต้องเก็บนะคะ ทุกคน นี่แดงๆ แดงๆ แดงๆ ค่ะ เก็บไปด้วยกันเลย ช่วงนี้ผลไม้ออกเยอะค่ะ Rips เสร็จเดี๋ยวก็ blackberry Rips นี่ red berry นะคะ เดี๋ยวก็ blackberry ก็มีพอให้ได้เก็บค่ะ นี่ blackberry เสร็จ เดี๋ยวก็จะมีแอปเปิลองุ่นอะไรเงี้ยค่ะ เก็บด้วยกันเลยค่ะ นี่นี่แดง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  เขาก็จะหลบซ่อนอยู่ข้างล่างนี้นะคะ นี่ค่ะ เขาก็เป็นพวงนกก็มากินบ้างแล้วเนี่ย นี่ค่ะ อยู่ใต้นี่ก็มีนะคะ อันนี้ต้นเดียวนะคะ เราก็จะ เนี่ย เห็นไหมคะ เดี๋ยวเก็บไปเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็มีค่ะทุกคน แต่ว่า นี่ มันยังไม่แก่มากนะ มันยังไม่แดงเต็มที่ นี่ค่ะ นี่ แบบนี้ เมื่อวานนี้ ก็เก็บไปบ้าง แต่ เก็บตรงที่สูงๆค่ะ ที่แดงๆ แล้วก็นกมันกิน เนี่ยค่ะ โอ เค นี่ค่ะมันก็มีเขาก็จะมีซ่อนๆอยู่อย่างนี้นะคะ เราก็ต้องยกกิ่งเขาขึ้นมาแล้วเก็บค่ะ ส่วนตรงนี้ก็ยังไม่สุก อันนี้ค่ะ นี่ค่ะ ดูค่ะทุกคน นี่ค่ะ ดู อันนี้เราก็จะเก็บบ้าง เก็บส่วนที่แดงนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่เราก็เก็บกันไปค่ะ คือทิ้งไว้สักวันสองวันเขาก็จะแดงหมดค่ะ ความแดงเขาก็จะ เหมือนมะเขือเทศอะค่ะ เก็บไปแล้วก็ ทิ้งไว้วันสองวันให้ลืมต้นเขาก็จะแดงหมดนะคะ เพราะไม่เช่นนั้นนกก็จะกินหมดนะคะ นกกินเร็วมาก นี่ค่ะ แดงแดง พ้นแดงแดง ก็ดู ตรงนั้นตรงนั้นนี่อยากได้ตรงนี้ แดงนี่ค่ะ ได้นี่แดง นกนี่บินโฉบแล้วก็ จิกเป็นพวงเลยนะคะนกอะ ยกพวงไปเลย บางทีหนักก็หลุดปากตกมา <laughs> กิ่งใหม่ กิ่งใหม่นะคะเขาก็จะให้ผลเยอะ กิ่งใหม่ที่ถูกแดดดีนะคะ ผลดกจ้ะ ลูกดกผลดก นี่ค่ะ ไม่มีใบเลยตรงเนี้ย อันนี้เราก็เก็บไปหมดเลย เพราะไม่มีใบปกปิดนี่คือ นกค่ะ นกจิกหมดเลย เดี๋ยวพาไปดูอีกต้นหนึ่ง ต้นหนึ่งก็ได้เยอะนะคะ ตรงสวนสตรอเบอรี่ยังไม่ได้เดินเข้าไปดูเลยอ่ะ คงสุกหมดละ เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะพี่น้อง ตาย ทุกคนดู อันนี้ไม่ทันนกล่าขนาดอยู่ โห มันดกมากเลยนะ พวงยาวก้านยาวเนี่ย ขนาดว่ามันอยู่ใต้กิ่งนะคะ นกที่นี่มีความเชี่ยวชาญมากดู เหลือไม่กี่ลูก เหลือพวงไม่กี่ลูกค่ะพี่น้อง ดูสิ ดู มันจิกไปหมดเลยนกอ่ะ นี่ค่ะ <laughs> เนี่ย ตายแล้ว โอ้โห เราไม่ทันนกจริงๆ คือดูสิคะเนี่ย เหลือแต่ก้านเนี่ย นกกินเหลือแต่ก้าน <laughs> นกเก่งมาก โอ้โห สุดยอด อุ้ย นี่ ขนาดซ่อนมีใบต่ออะไรต่ออะไรนะคะ ทุกคน เนี่ย ความเยอะของนกมันกินไปหมดเลยเหลือลูกเดียว <laughs> เหลือพวงละลูก สุดยอด เนี่ย อันนี้สุกก่อนเพื่อน โห นก จิกไปหมดเลยอ่ะ ไม่เหลือให้เราไว้เลยอ่ะ <laughs> ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเก็บไปได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น เนอะ สุดยอดนกจริงๆเลย <laughs> ดู โอเค ค่ะ เดี๋ยวเราเก็บไปพร้อมๆกันเลยนะคะทุกคน เอากล้องตั้งไว้ตรงนี้ เห็นไหมคะเนี่ย โห สุดยอด สุดยอดนก ค่ะ ดูค่ะ พ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย <laughs> ได้เยอะอยู่นะคะเนี่ย เดี๋ยว เสร็จแล้วจะพาไปเก็บลันเตาเหลืองค่ะ คลิปเก็บ Red Berry Rips ท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชม คุณแม่น้องข้าวฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์ ทักกันเข้ามาค่ะ อยากรู้อะไร เขียนเข้ามาเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ